มินจูคะ มินจู สวัสดีค่ะก่อนอะสวัสดีค่ะ มินจูมาเก็บผักกวางตุ้งนี่นี่นี่ แขนงกวางตุ้งนี่อ้าวเก็บช่วยกันเร็วเร็ว อืมนี่ แขนงกวางตุ้งอ่อนๆอ้าว อ้าวเก็บลูกเก็บอ้าว อ่ะมินจูน้อยเก็บอ้าว เก็บค่ะเก็บ มินจูอยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ อ่ะ <laughs> วันนี้อากาศครึ้ม ฝนตกละมั้งฝนตกไกล อ้าว น้องมินจู อ่ามินจูอยากเป็นยูทูบเบอร์ตั้งกล้องไม่ได้เลยค่ะ วิ่งใส่กล้อง อืม อ่ะ เก็บเก็บค่ะเก็บเก็บค่ะ เนี่ย อ่อนมากเลยค่ะ ค่ะ น้องมินจูคะ มินจู มินจูน้อย ตั้งกล้องไม่ได้เลย อืมอืมอืมช่วยยายเก็บผักค่ะ น้องมินจูช่วยยายเก็บผักค่ะ มินจูน้อย ช่วยยายเก็บผักค่ะ ทำอะไร ขึ้นรถมาตามทางก็ถามเขาไปหมด ถามเขาว่าทำอะไร อีน้องอย่ามาทางนี้นะลูกมดงามไปนู่นไปนู่นลูกไป มดงามมดงามว้ายมดงาม ไอ้งามไอ้งาม วันนี้อากาศครึ้มครึ้ม เก็บผักขี้หูดไม่เก็บมันก็แก่ มาทางนี้ละ อย่าไปทางนู้นนะลูกนะ มดมดงาม ไอ้งามไอ้งาม มาทางนี้ลูก มิน มินจู มินจูน้อย อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าไปดึงมันนะลูกไม่เอาไม่เอามันยังไม่โตน้องมี อย่าเพิ่งไปดึงมันยังไม่โต อ้ายอย่าไปดึงมันลูก มันยังไม่โตค่ะ น้องมินจูเก็บ เออมะเขือแล่มะเขือยังไม่โตลูก กินค่ะ ตาถามว่ากินมะละกอสุกไหมกินค่ะ นู่นนู่นนู่นตาเรียกนู่น กินค่ะ
นี่ง่าย
ก็
ว้า
เตะเตะแต่ก็ไม่เป็นไรลุย ไปให้ตาปอกให้ไป
มา มาเดินมานี่มาทางนี้สิ
ไป ไป มัน
ตามทางตามทางเดินตามทาง
เตะไอ้วาวนะ ไป ให้ตาปอกให้ไป
แล้วก็ไปทางขาเฉยเลย
เตะ
ไปไม่เป็นเหรอ
ไปบ่เป็น
นี่ขนม ขนมเดี๋ยวขนมพรุ่งนี้ได้กิน